นายวิเชียร สาลีพวง ประธาน สหกรณ์การเกษตรสวนยางขุนหาญจำกัดครับ ที่ได้จดทะเบียนเป็นสหกรณ์กับเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2547 จดทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2558 ปัจจุบันมีสมาชิก สหกรณ์รวมทั้งหมด 752 ราย ขึ้นทะเบียนกับการยาง 412 คน ณ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ทุนเรือนหุ้น 1,273,510 บาท ประเภทธุรกิจมี 2 ประเภท 1. รวบรวมผลผลิตยางก้นถ้วยแห้ง 2. จัดหาสินค้าจำหน่าย เป็นต้นน้ำกรด และปุ๋ยเป็นบางส่วน การดำเนินงานธุรกิจจะเปิด รวบรวมทุกปี ในห้วงเวลา ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมีนาคมของทุกปี เปิดรวบรวมทุกวันพฤหัส บางเดือนก็ 4 ครั้ง บางเดือนก็ 5 ครั้ง
การเกษตรชาวสวนยางขุนหาญ จำกัด เป็นจุดรวบรวมยางแห้งขนาดใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษ มีเกษตรกรชาวสวนยางนำยางมาร่วมประมูลหลากหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี สุรินทร์ ร้อยเอ็ด ยโสธรค่ะ ซึ่งทางสหกรณ์ได้รับงบประมาณสนับสนุนตามมาตรา 49 วงเล็บ 3 ไม่ว่าจะเป็นลานคอนกรีตอเนกประสงค์จำนวน 3 ลาน และรถตักล้อยางค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูภารกิจการรวบรวมยางแห้งจากสมาชิกและเกษตรกรชาวสวนยางที่สนใจนำยางแห้งมาร่วมประมูล ณ สหกรณ์การเกษตรชาวสวนยางขุนหาญ จำกัดค่ะ โดยทางสหกรณ์จะเปิดประมูลทุกวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์ ซึ่งจะมีเกษตรกรให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เมื่อเกษตรกรมาถึงแล้วก็จะทำการแจ้งชื่อหมายเลขทะเบียนรถให้กับเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการชั่งน้ำหนักให้กับเกษตรกร สหกรณ์ของเรามีจุดชั่งน้ำหนักทั้งหมด 4 จุดค่ะ แบ่งเป็นเครื่องชั่งขนาดเล็ก 3 จุด และเครื่องชั่งขนาดใหญ่อีก 1 จุดค่ะ เมื่อชั่งเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งน้ำหนักยางให้กับเกษตรกรทราบ หากเกษตรกรท่านใดที่ต้องการรับเงินสด ก็จะรอฟังผลการประมูลตอนบ่าย และรับเงินสดได้ทันทีค่ะ ส่วนเกษตรกรท่านไหนที่ต้องการโอนเงิน ก็สามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ และทางสหกรณ์ก็จะโอนเงินให้ในวันรุ่งขึ้นค่ะ สำหรับการประมูลยางแห้งของสหกรณ์เรา ก็จะเปิดโอกาสให้ห้างร้านบริษัทร้านค้าต่างๆ มายื่นซองประมูลณสหกรณ์นะคะ โดยเริ่มยื่นซองตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาค่ะ พอถึงเวลา 13 นาฬิกา ทางสหกรณ์ก็จะทำการเปิดซองนะคะ วันนี้ได้เกียรติจากผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขากันทรลักษ์มาร่วมเปิดซองประมูลยางค่ะ สำหรับราคายางที่ประกาศเสร็จก็จะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่รับเงินสดทันทีค่ะ ส่วนท่านไหนที่โอนเงินทางสหกรณ์ก็จะโอนให้ในวันรุ่งขึ้นนะคะ
สหกรณ์การเกษตรสวนยางขุนหาญจำกัด ยินดีต้อนรับครับ